Footage ที่เรานำเข้าในโปรแกรมเราสามารถทำการเลือกช่วงของวิดีโอที่จะนำมาใช้งานได้ โดยทำการดับเบิลคลิกที่วิดีโอที่ต้องการ จากนั้นในหน้าต่าง Preview Source เราสามารถคลิกที่สัญลักษณ์ Play เพื่อเริ่มต้นเล่นวิดีโอ เมื่อถึงในตำแหน่งที่เราต้องการอยากจะได้ทำการคลิกที่สัญลักษณ์ Mark In โปรแกรมจะทำการ Mark In เริ่มต้นของหัววิดีโอนั้นไว้ จากนั้นทำการคลิกปุ่ม Play อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้วิดีโอเริ่มเล่น เมื่อถึงตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นคลิกปุ่ม Play เพื่อเป็นการหยุดอีกครั้งหนึ่ง แล้วคลิกที่สัญลักษณ์ Mark Out โปรแกรมจะทำการเลือกช่วงวิดีโอตามที่เรากำหนด เมื่อได้ช่วงวิดีโอ Mark In Mark Out ที่ต้องการแล้ว ทำการคลิก Source วิดีโอลากมาวางไว้ในตำแหน่ง Timeline เพื่อเป็นการเลือกวิดีโอที่ต้องการ